ก็ขอ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูโพธิวรธรรม ด้วยความเคารพอย่างสูง ก็ขอโอกาส พระ ภิกษุสงฆ์ ทุกรูป ในวันนี้ญาติโยมได้มาทำบุญ ในช่วงเพลของวันนี้ก็เป็นการถวาย ข้าวสาก หรือว่าสลากภัต ซึ่งประเพณีนี้ ทาง อีสานบ้านเรา จัดอยู่ใน ฮิต12ก็คือบุญเดือน10ก็คือบุญข้าวสาก ที่ทำต่อเดือน9ก็คือบุญข้าวประดับดิน ประเพณีบุญข้าวสากนี้ เป็นประเพณีที่ทำต่อจากบุญข้าวประดับดิน ก็คือบุญข้าวประดับดินเป็นการทำบุญให้กับญาติ ผู้ล่วงลับและเปรต ส่วนบุญข้าวสากนั้น จัด ขึ้นทำต่อจากข้าวประดับดิน เพื่ออุทิศส่วนกุศลที่เน้น ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไป และเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ความสามัคคีปองดองของตระกูล เชื้อสาย วงศาคณาญาติของชาวอีสาน เป็นการถามไถ่ไปมาหาสู่กันระหว่างเครือญาติ ที่นำของติดไม้ติดมือ ไปแสดงความเคารพ ต่อญาติผู้ใหญ่ ภาษาบ้านเราเรียกว่า ส่งข้าวสาก ส่วนสลากภัตนั้นมีความเป็นมา ในสมัยพระพุทธเจ้า มีเรื่องเล่าว่า มีบุตรชายกุมพี กุมพีนี้หมายความว่าเป็นคนมั่งมีพ่อค้า พ่อเมื่อพ่อได้เสียชีวิตลงแล้วได้แม่ได้ไปหา เมีย ที่มีตระกูลเสมอกัน แต่อยู่ด้วยกัน ไม่มีลูก แม่จึงหา ภรรยาน้อย <laughs> ภาษา เมียร่อง อีกคนให้ ต่อมา เมียน้อยนี่แหละ ภรรยารองนี่แหละ ให้กำเนิดบุตร ผู้เป็นเมียหลวงอิจฉา จึงได้ฆ่า ทั้งลูกและเมีย ฝ่ายเมียน้อย ก่อนตาย ได้อาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมา เมียหลวงเกิดเป็นไก่ ส่วนเมียน้อยเป็นแมว ด้วยความอิจฉากันและอาฆาตกันนั้น เมียน้อยเมื่อเกิดเป็นแมวแล้วจึงได้มากินไก่และกินไข่ ต่อมา เมื่อสองชีวิตดับลงไปแล้ว เกิดใหม่มาอีก อีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นเสืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นกวง ต่างคนต่าง กินกันอีก กินกันวนไปวนมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ มาชาติสุดท้าย อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นยักษ์ ยักษินียักษ์ผู้หญิง พออีกฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นคน ได้กำเนิดลูกนางยักษินีเมื่อรู้ว่าฝ่ายหนึ่ง ได้เกิด ได้ให้กำเนิดลูก ได้ติดตามจะไปกินลูกของนางยักษ์ ที่สองฝ่ายได้จองล้างจองเวรกันพยาบาทอาฆาตแค้นกัน มาครั้งนี้ ภรรยาของคนที่มีลูกกับสามี ทั้งสามคนได้หนีไปหาพ่อแม่ ของสามีครั้นเมื่อคลอดแล้ว คิดว่าปลอดภัยจึงนำลูก กลับมาบ้านสามี เมื่อระหว่างถึงระหว่างทาง ได้เจอกับนางยักษ์ นางยักษ์จึงไล่ตามทั้งสอง สามีภรรยาและลูกน้อย ส่วน สามี ภรรยาและลูก จึงได้พากันหนีเข้าไปในวัด เชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้า กำลังแสดงธรรมอยู่ แล้วนางจึงนำลูกน้อย ไปถวายเพื่อขอชีวิตไว้กับพระพุทธเจ้า ส่วนนางยักษ์เข้าไปในวัดไม่ได้เพราะมีเทวดากั้นไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ ไปเรียกนางยักษ์ เข้าไปในวัดเชตวัน และได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนในเรื่องของการให้อภัย ไม่พยาบาท จองเวรจองร้ายกัน เมื่อนางยักษ์ได้ฟังจึงเลื่อมใสศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต่อมาพระพุทธเจ้าได้โปรดให้นาง ไปอยู่ ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษินีจึงมีความรู้เป็นผู้มีความรู้เรื่องศาสตร์ และกฎเกณฑ์ของน้ำที่เกี่ยวกับฝน โดยจะแจ้งให้ชาวบ้านในเมืองทราบเรื่องต่างๆในช่วงไหนควรทำนา ช่วงไหนไม่ควรทำนา ช่วงไหนควรทำไร่ไถนา ช่วงไหนแล้ง ช่วงไหนไม่แล้งช่วงไหนน้ำท่วม น้ำไม่ท่วม ชาวบ้านต่างๆได้มีความศรัทธาเลื่อมใส นับถือ จึงนำอาหารไปส่งให้นางยักษินีอย่างบริบูรณ์ ไม่ได้ขาดอยู่เสมอ ส่วนนางยักษินีนั้น จึงนำเอาอาหารเหล่านั้นไปถวาย เป็นฉลากภัต แด่พระภิกษุสงฆ์ วันละ8ที่เป็นประจำ จึงเป็นที่มาของคำว่าสลากภัต ชาวอีสานการถวายฉลากภัตหรือบุญข้าวสาก เป็นประเพณีสืบๆกันมา และเมื่อทำบุญถวายฉลากภัตแด่พระสงฆ์แล้ว จึงนำไปวางบริเวณวัด เพื่ออุทิศแก่ญาติและบรรพบุรุษแล้ว ก็จะนำอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์ หรือบ้านเราเรียกว่าผีเสื้อนา ในทุ่งนาของตน โดยเปลี่ยนจากนางยักษ์ว่า ผีตาแหก <coughs> เมื่อไปวางไว้ให้เรียกนางยักษ์ หรือผีตาแหก มาเอาอาหารและส่วนบุญไป อย่างนี้แหละคือความเป็นมาของฉลากภัต ส่วน ข้าวสากนั้นเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษของเรา ไม่ใช่จะเป็นแต่ว่าปู่ย่าตายาย รวมไปถึงเหล่าวีรชน คนกล้าที่กอบกู้เอกราชให้กับบ้านเมืองของเรา ที่บุคคลเขาเหล่านั้น ไม่ได้ส่วนบุญไม่ได้ส่วนกุศล เมื่อเราอุทิศให้เราก็ควรอุทิศ ให้ถึงปู่ย่าตาทวด เริ่มมาตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรา วีรชนของเรา เรียกว่า แต่ก่อนเริ่มภาษาอีสานเรียกว่า ปู่สังกสาญาสังกสี เนาะไม่ออกเนาะเห็นว่าเริ่มแรกคุณละ เริ่มมาตั้งคุณละบรรพบุรุษของเฮา แล้วก็ญาติ ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญ ย่ามหยาดน้ำย่ามยังเอาไห้กะเอ้ยเสือ หรือว่าไปหอยไว้ เอ้ยเสือเอิญมาให้เมิด ผู้ใดบ่มาวัดบ่มาหยาดน้ำบ่มาเอ้ยเสือให้เพิ่นว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายมา ยาม มาเห็นแล้ว ห้องไห้อยู่ข้างวัดว่าซั่น ยายไปห้องไห้ประตูทางข่อยอยู่เด้อไม่ออก <laughs> กันลูกหลาน บ่เห็นลูกหลานมาส่งเขาว่าซั่นก่อนสิกลับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า ปู่ย่าตายายญาติของเฮา ลมหายตายจากไปแล้วเจ้าว่าสิเกิดไปเป็นนี่ยัง ผู้ลังคนก็ไปเป็นเทวดา ผู้ลังคนก็ตะว่าจิตตกกับภูมิใดแน่ ยามมารับบุญรอกุศล บ่เห็นลูกหลานมาส่งเขาส่งน้ำเป็นอย่างน้อมคือบ่มาส่งเขาส่งน้ำบ้านอื่นคนเดือนเขาก็มาส่งหมด บ่ธรรมดาเด้ สาบแช่งนี่ ผีสาบแช่งนี่บ่ธรรมดาเด้ <laughs> เขาก็คนเด้ <laughs> สาบแช่งลูกสาบแช่งหลานนี่บ่ได้พุทธได้เกิดได้เกิดว่าเฮ็ดหยังค้าขายเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น บ่ร่ำบ่รวยเด้ เคยมีบ่ผีมาบอกเลขนั่นล่ะ คันเฮ็ดดีก็ดีนำ ก็เฮ็ดบ่ดีก็ดีนำก็เฮ็ดบ่ดีก็บ่ดีนำ ผีมีอยู่สองประเภทแต่ได้ไม่ออก ผีดีกับผีร้ายเอิ้น ผีดีกับผีร้าย ผีดีกับเทวดาสั่นต่างๆขึ้นไป ผีร้ายอีกคนหนึ่งก็คือ ภูมิเจ้าที่ของเฮา นี่แหละเป็นเทวดาคือกันแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นผีเป็นเทวดาสั่นต่ำ นี่แหละ พ่อแม่ของเฮาอาจจะอยู่สั่นนี้ก็ได้เพราะว่าบุญกุศลเพิ่นบ่ถึงตกเทวดาสั่นนี้ เขาเรียกว่าภูมิเทวดานี่แหละ อาจจะอยู่สั่นนี้ ถ้าเฮาดีนำเพิ่นก็ดีนำ ถ้าเฮาบ่ดีนำ เพิ่นก็บ่ดีคือกันเด้ จังผีบ้านผีเฮียนผีหยังหมู่นี่เขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นผี แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเอิ้นเทวดาเป็นเทวดา นี่แหละอยู่ภูมิสันนี้เพราะฉะนั้น การทำบุญของเฮาก็อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น บ่สิว่าปู่ย่าตายายของลูกของหลานแต่บุญข้าวสากนี่ก็เป็นการ แสดงออกถึงความกตัญญูที่ผู้น้อยแสดงต่อผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าโบราณมันเฮ็ดไว้อย่างดีหลังจากดำไห้ดำหน้าแล้ว ให้ลูกหลานได้พยายามให้ลูกหลานได้พยายามถามข่าวกัน ผู้นั้นผู้นี้ได้เมียอยู่พุ่นผู้นั้นผู้นี้อยู่ทางพี่เป็นจังไดปู่ย่าตายายพ่อใหญ่เป็นใหญ่เป็นจังได ไปเคารพไปคารวะเพิ่นนี่แหละเพิ่นแต่งคันล่องคล้องทำไว้อย่างดีเฮ็ดให้ดีในแต่ละปี12เดือนนี่ เอาสำนีเนาะไม่ออกเนาะ สุดท้ายนี้อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ ขอจงปกปักรักษาญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยจะนึกจะคิดจะปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปตามทำนองคองธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสันติสุขมรรคผลแล้วไซ ขอให้สำเร็จทุกๆประการเทอญเจริญพร